1. การเปิดตัวเครื่องบินรบลับ Garuda-X ของไทยได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการทหารระดับภูมิภาคและระดับโลก เพราะนี่คือเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาภายใต้โครงการที่เป็นความลับมานานหลายปี โดยนักวิศวกรการบินไทยร่วมมือกับพันธมิตรจากหลายประเทศทำให้ Garuda-X กลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางอากาศยานทหารยุคใหม่ที่เหนือกว่ามาตรฐานเดิมของชาติอาเซียนทั้งหมดจุดเด่นคือการออกแบบตัวเครื่องแบบล่องหนเต็มรูปแบบระบบเรดาร์มีความไวสูงการติดตั้งอาวุธแบบเปลี่ยนโมดูลและสมองกล AI ที่ช่วยให้การตัดสินใจในภาวะวิกฤตเป็นไป อย่างแม่นยำการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งนี้ทำให้หลายชาติเริ่มจับตาถึงความสามารถและศักยภาพที่แท้จริงของไทย ซึ่งอาจส่งผลต่อดุลอำนาจทางทหารของภูมิภาคในอนาคต และยังสะท้อนว่ากองทัพอากาศไทยกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สู่ยุคอากาศยานยุคที่ 5 อย่างเต็มรูปแบบ 2. Garuda-X ถูกออกแบบให้มีสมรรถนะเทียบเคียงหรือเหนือกว่าเครื่องบินรบชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็น F-35 หรือ J-20 โดยไทยได้เลือกใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาที่มีความแข็งแรงสูงและทนความร้อนได้ดีทำให้ตัวเครื่องสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงอย่างต่อเนื่องโดยไม่สูญเสียความมั่นคงทางโครงสร้างนอกจากนี้เครื่องยังติดตั้งระบบควบคุมการบินดิจิทัลแบบใหม่ที่สามารถคาดการณ์ความเสี่ยงล่วงหน้ารวมถึงระบบหลบหลีกจรวดที่เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์รอบทิศทางแบบ 360 องศาการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้เครื่องมีความคล่องตัวสูงมากแม้ในสภาวะการรบจริงการตัดสินใจเปิดเผย Garuda-X ต่อสาธารณะในวันนี้สะท้อนให้เห็นว่าไทยต้องการประกาศศักยภาพและความพร้อมของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศยุคใหม่และยังเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงได้ด้วยตนเองไม่จำเป็นต้องพึ่ง นักงอพาการนำเข้าจากต่างประเทศในทุกส่วนเหมือนยุคก่อน 3. หนึ่งในจุดขายสำคัญของ Garuda-X คือเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูงที่ใช้ดีไซน์รูปทรงมุมตกกระทบต่ำผสานกับชั้นเคลือบดูดซาบคลื่นเรดาร์รุ่นล่าสุดที่ผลิตขึ้นภายในประเทศโดยตรงทำให้ค่าการสะท้อนตัวเรดาร์ต่ำกว่ามาตรฐานเครื่องบินยุคที่ 5 ในตลาดปัจจุบันนอกจากนี้การจัดวางอาวุธภายในช่องเก็บภายในลำตัวยังช่วยลดการตรวจจับจากระบบอินฟราเรดและคลื่นวิทยุของฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีทำให้เครื่องสามารถเจาะอากาศยานป้องกันความมั่นคงของคู่แข่งได้อย่างเนียนยิ่งขึ้นเทคโนโลยี นี้จึงทำให้หลายฝ่ายทั่วโลกเริ่มสงสัยว่ากองทัพไทยสามารถพัฒนาองค์ความรู้ระดับสูงเช่นนี้ได้อย่างไรและยังคาดเดาว่าโครงการนี้อาจมีดีลลับกับชาติพันธมิตรบางประเทศแต่จนถึงตอนนี้รัฐบาลไทยยังคงปิดข้อมูลเชิงลึกไว้ทั้งหมดเพื่อรักษาความลับทางยุทธศาสตร์ 4. ในด้านระบบอาวุธ Garuda-X ถูกติดตั้งโหมดการรบหลายรูปแบบตั้งแต่การโจมตีทางอากาศแบบใกล้การต่อสู้ระยะกลางไปจนถึงภารกิจทำลายฐานทัพภาคพื้นดินระบบอาวุธนำวิถีทุกชนิดถูกออกแบบให้รองรับ AI วิเคราะห์เส้นทางการหลบหลีกของเป้าหมายแบบเรียลไทม์และยังสามารถเปลี่ยนประเภ ทัวรบตามลักษณะภารกิจได้ทันที โดยไม่ต้องปรับแต่งเครื่องเพิ่มเติมจุดนี้ทำให้ Garuda-X มีความยืดหยุ่นอย่างยิ่งในการปฏิบัติการท่ามกลางสภาพสนามรบยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วผู้เชี่ยวชาญต่างชาติหลายรายได้ออกมาแสดงความเห็นว่าไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาอาวุธอากาศสมัยใหม่ด้วยแนวคิดแบบ การรบอัจฉริยะ ซึ่งจะเปลี่ยนวิธีการทำสงครามทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปโดยสิ้นเชิง 5. หัวใจสำคัญของ Garuda-X คือระบบ AI ควบคุมการบินอัตโนมัติที่สามารถช่วยนักบินประเมินสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำไม่ว่า หาจะเป็นการคำนวณมุมหลบหลีกการควบคุมพลังงานเครื่องยนต์หรือการแนะนำวิธีจู่โจมที่มีความเสี่ยงต่ำสุดระบบ AI ยังสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินลำอื่นแบบฝูงอัจฉริยะทำให้เกิดการวางแผนโจมตีแบบรวมกลุ่มที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นพิเศษนักบินเพียงต้องตัดสินใจขั้นสุดท้ายในสถานการณ์สำคัญโดยระบบทั้งหมดถูกออกแบบให้รองรับสภาวะรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการมีเทคโนโลยีนี้ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในชาติแรกของอาเซียนที่ก้าวเข้าสู่ยุคการรบอัตโนมัติอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นปัจจัยที่หลายกองทัพใหญ่ทั่วโลกให้ความสนใจเป็นอย่างมาก 6. เครื่องยนต์ของ Garuda-X ถูกระบุว่าเป็นรุ่นที่พัฒนาร่วมกันระหว่างทีมไทยและนักวิจัยต่างชาติ โดยใช้เทคโนโลยีการเผาไหม้แบบแรงดันสูงที่ช่วยเพิ่มกำลังขับดันอย่างมาก อีกทั้งยังประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเครื่องยนต์ของยุคก่อนๆทำให้เครื่องสามารถบินต่อเนื่องได้ในระยะไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงระบบระบายความร้อนถูกพัฒนาให้รองรับการบินที่ความเร็วสูงระดับม็อก 2 ขึ้นไปซึ่งทำให้ Garuda-X เหมาะสำหรับภารกิจทั้งเชิงรุกและเชิงรับระบบป้องกันความเสียหายอัตโนมัติยังสามารถตรวจจับข้อบกพร่องและซ่อมแซมเบื้องต้นได้เองในขณะบินช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องและเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินทุกภารกิจ 7. อีกหนึ่งความล้ำหน้าของ Garuda-X คือระบบสื่อสารเข้ารหัสแบบควอนตัมที่ถูกพัฒนาเพื่อป้องกันการดักฟังโดยสมบูรณ์เทคโนโลยีนี้ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆของโลกที่ติดตั้งระบบดังกล่าวในเครื่องบินรบจริงการสื่อสารด้วยควอนตัมช่วยลดความเสี่ยงจากการแฮ็กและการรบกวนสัญญาณทำให้คำสั่งจากศูนย์บัญชาการถูกส่งตรงสู่เครื่องบินด้วยความปลอดภัยสูงสุด สิ่งนี้ทำให้กองทัพไทยมีความเชื่อมั่นอย่างมากในการสั่งการระหว่างปฏิบัติ กิจการในพื้นที่เสี่ยงและยังช่วยเพิ่มความได้เปรียบในการรบเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่ยังใช้ระบบเข้ารหัสแบบเดิมนับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ Garuda-X ถูกจับตามองจากหลายชาติทั่วโลก 8. ในมิติยุทธศาสตร์ Garuda-X ไม่ได้มีความสำคัญเพียงในฐานะเครื่องบินรบเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย การพัฒนาโครงการนี้ทำให้เกิดการยกระดับบุคลากรวิจัยวิศวกรและผู้พัฒนาอาวุธภายในประเทศจำนวนมากส่งผลให้ไทยสามารถผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงด้วยตนเองลดการนำเข้าจากต่างชาติและเพิ่ม ศักยภาพการแข่งขันในตลาดอาวุธระดับโลกการที่กองทัพไทยตัดสินใจประกาศเปิดตัวต่อสาธารณะคือสัญญาณชัดเจนว่าไทยต้องการแสดงบทบาทใหม่ในภูมิภาคและพร้อมที่จะเป็นผู้นำด้านความมั่นคงในยุคดิจิทัล 9 หลายชาติในอาเซียนต่างเริ่มตั้งคำถามว่า Garuda-X จะทำให้ดุลอำนาจทางทหารภายในภูมิภาคเปลี่ยนไปหรือไม่เพราะเครื่องรุ่นนี้มอบความสามารถเชิงรบที่สูงกว่าเครื่องบินทุกแบบที่ประเทศรอบข้างใช้อยู่ในปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญบางรายเชื่อว่าการเปิดตัวครั้งนี้อาจทำให้เกิดการปรับยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ของหลายประเทศเช่นการอัปเกรดฝูงบินละ องเช่าระบบป้องกันภัยทางอากาศใหม่หรือแม้แต่การจัดตั้งความร่วมมือทหารเพิ่มขึ้นเพื่อถ่วงดุลกับไทยสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า Garuda-X ไม่ใช่เพียงเทคโนโลยีทางทหารแต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่มีพลังในการกำหนดทิศทางความมั่นคงของอาเซียนในระยะยาว 10 การเปิดตัว Garuda-X ในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมดาแต่คือก้าวสำคัญที่แสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าระดับสูงสุด การพัฒนาเครื่องบินรบที่ซับซ้อนเช่นนี้ต้องอาศัยทั้งเวลาความรู้ทรัพยากรและการร่วมมือจากหลายฝ่ายอย่างมหาศาลการที่โครงการนี้เสร็จสมบูรณ์ถือเป็นชัยชนะเชิงวิทยาศาสตร์และยุทธศาสตร์ของชาติการประกาศต่อสาธารณะยังเป็นการส่งสัญญาณว่าไทยพร้อมที่จะยืนอยู่แถวหน้าของภูมิภาคพร้อมทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเห็นว่าศักยภาพของประเทศยังสามารถก้าวไกลไปได้อีกมากและ Garuda-X อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของอนาคตที่ก้าวหน้ากว่านี้